สวัสดีค่ะมาเจอมาเจอกันอีกแล้วนะกับฟ้าขายรถมือสองวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะฟ้าจะมารีวิวน้องคันนี้เลย Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport คันนี้ปี ยี่สิบสอง เลขไมล์ สามหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นนะคะจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะน้องคันนี้ สี่สูบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี เก้าสิบสอง แรงแรงม้าเลยทีเดียวเชียวนะคะพี่นะรถคันนี้โอ้โหโคตรสวยสภาพเข้ามาใหม่ๆยังไม่ทำความสะอาดน้องเลยนะยังไม่ทำอะไรน้องเลยนี่ให้นี่ก็คือแบบให้ดูแบบเรียวๆนะคะให้ดูกันสดๆร้อนๆเลยนะคะสภาพเข้ามาใหม่ๆเลยนะจ๊ะพี่นะนี่กระจังหน้าสวยๆเดิมๆของโรงงานนะคะ เห็นไหมจ๊ะนี่จะได้แบบว่าขอบสีโครเมียมนะคะตัดกับสีดำแบบนี้สวยๆนะจ๊ะอ่ะอันนี้เป็นขนนกขนนกนะคะพี่นะอ่ะทิ้งหนึ่งนะอ่านี่นะคะกระจกแท้เดิมของโรงงานเดิมๆของโรงงานแบบนี้เลยโคตรสวยนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกคู่หน้าสวยๆแบบนี้โอ้โหโคตรสวยจริงเลยนะคะพี่นะสีเทานะคะรอบคันสีเดิมโรงงานอย่างแน่นอนเลยนะคะกระจกเลี้ยวข้างนะปรับพับไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยนะรอบคันนะติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันเลยนะคะกระจกเดิมๆของโรงงานเช่นกันเลยนะพี่เห็นไหมจ๊ะเห็นไหมจ๊ะเดิมๆของโรงงานเลยนะจ๊ะคิ้วกันสาดคิ้วกันสาดก็มีมาให้พร้อมแบบนี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนของด้านในตัวรถกันเลยนะจ๊ะ นี่นะเห็นไหมจะได้แบบว่าสีดำนะคะอาจจะมืดนิดนึงเนาะอาจจะมืดนิดนึงนะพี่นะเพราะว่าฟามารีวิวตอนรีวิวตอนกลางคืนนะนี่ฝั่งประตูนะคะเป็นไงคะนี่จะได้แบบว่าสีดำนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเป็นแบบว่า พลาสติกอย่างดีเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้หนังนิ่มๆนะจ๊ะอ่าตรงนี้จะเป็นหนังนิ่มๆภายในนะพี่นะพี่จะได้เป็นได้แบบว่าสีดำนะคะสีดำรอบคันเลยนะคะภายในจะได้พวงมาลัยสามสามก้านสวยๆ multifunction ให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะคันนี้หุ้มด้วยหนังนะคะสวยๆนะนี่ด้วยหุ้มด้วยหนังนะคะนี่เห็นไหมคะได้ได้สีฟ้านะสวยงามมากน้องคันนี้นะคะ หน้าจอสัมผัสทัชสกรีนขนาดประมาณเจ็ดนิ้วเลยทีเดียวเชียวนะคะเดี๋ยวฟ้าขออนุญาตสตาร์ทรถนะคะขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูนะให้ดูเลขไมล์กันเลยนะคะว่าเลขไมล์แท้จริงแท้ไหมนะคะอ่ะขออนุญาตสตาร์ทนะจ๊ะ นี่เลยนะคะให้ดูกันจะจะชัดๆเลยนะคะนี่เลขไมล์จะอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง กิโลไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนไมล์เดิมๆไม่มีการกรอไมล์นะพี่เอารถไปเช็คศูนย์ได้นะคะยินดีนะเอารถไปเช็คศูนย์ได้นะคะขออนุญาตปรับเสียงนิดนึงนะคะ นะพี่เอารถไปเช็คศูนย์ได้นี่นี่เลยนะคะหน้าจอสัมผัสทัชสกรีนขนาดประมาณประมาณเจ็ดนิ้วนะคะปรับเปลี่ยนภาษาได้ด้วยนะคะแอร์คือแบบเย็นฉ่ำมากนะพี่นะเอาจริงๆนะคะเย็นฉ่ำมากนะคะนี่สภาพ สภาพเดิมนะคะ เดิมๆป้ายแดงเลยนะจ๊ะน้องคันนี้นะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมทุกคันเลยนะคะ ยินดีเอารถไปเช็คศูนย์ได้เลยนะคะ สภาพนะคะคัดเกรด A ทุกคันนะ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไฟไหม้อย่างแน่นอน พี่ถ้าพี่ซื้อรถไปนะคะ แล้วเจอว่าน้องรถคันนี้นะคะ เคยประสบอุบัติเหตุหนักมาก่อน หรือเคยจมน้ำไฟไหม้มาก่อนนะพี่นะ เอารถมาคืนให้ฟ้านะคะ เอารถมาคืนให้ฟ้าแล้วฟ้าจะคืนเงินให้เต็มจำนวนเลยนะคะ ยินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนเลยนะจ๊ะอ่ามาดูในส่วนของคอนโซลหน้ากันเลยนะคะ นี่เป็นไงคะสะอาดสะอาดเรียบเงาแบบนี้เลยนะจ๊ะนะนี่ไม่มีริ้วรอยใด ๆ เลยนะคะ รอยรอยริ้วรอยต่างๆ นานาไม่มีให้เห็นนะจ๊ะอ่าขออนุญาตเปิดไฟนิดนึงนะคะ จะมืดนะพี่นะอ่าภายในนะพี่จะได้แบบว่าเดี๋ยวขออนุญาตเปิดแฟลชนิดนึงนะ นี่นะคะ นี่ภายในไม่มีแบบรอยยนต์รอยยันต่างๆ ไม่มีนะคะ ริ้วรอยแต่อะไรใด ๆนะคะ ไม่มีเลยนะคะ สภาพยังดูแบบใหม่ ๆ มากเลยนะคะ นี่นะคะ ไม่มีแบบรอยรอยรอยต่างๆ คือไม่มีนะคะ ด้านบนนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังผู้โดยสาร เช่นเดียวกันจะมาในรูปแบบของเบาะหนังนะคะ เบาะตึงหนังตึงแบบนี้นะคะ จะได้แบบว่าอ่าสีดำนะคะ สีดำด้านเนาะสวยงามเลยนะพี่นะนี่นะคะ โคตรสวยนะคะ เดิมๆของโรงงานเลยนะจ๊ะเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายเลยทีเดียวเชียวนะ อันนี้มีรอยเปื้อนนิดนึงเนาะพี่เนาะสภาพเข้าใหม่เนาะเดี๋ยวฟ้าเช็ดทำความสะอาดให้เลยนะ เอาแบบใหม่ๆแจ่มๆเลยนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะ นี่นะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ ยังดูแบบใหม่ ๆ แบบนี้เลยนะ สภาพเข้ามาใหม่เลยนะคะ เอามารีวิวเป็นที่แรกเลยนะจ๊ะนี่นะคะ เป็นไงคะ ทุกอย่างนะคะ ยังอยู่เดิมๆของโรงงานนะพี่นี่จุดแต้มสีเดิมของโรงงานยังอยู่ครบเลยนะคะ เดิมๆของโรงงานสายอะไรต่างๆนะคะ ไม่มีฉีกไม่มีขาดไม่มีรอยหนูแทะใดๆเลยนะคะ นี่เห็นไหมจ๊ะสภาพเครื่องนะห้องเครื่องนะคะ น้ำมันแห้งสนิทไม่มีไหลเยิ้มไม่มีรั่วซึมนะจ๊ะเดิมๆของโรงงานแบบนี้โอ้โหโคตรสวยสวยจริงนะพี่นะแบตเตอรงแบตเตอรี่นะคะ ถ้ามันใกล้หมดอายุหรือยังไงนะคะ ฟ้าเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่จะส่งรถมอบกับลูกค้านะฟ้าจะมาเช็คอีกรอบนะคะ ว่าตรงไหนที่ต้องเปลี่ยนตรงไหนที่ต้องแก้นะคะ อย่างเช่นยางนะคะล้อนะคะ ถ้ามันเสื่อมสภาพหรือว่าเป็นสึกหรือยังไงนะคะ ฟ้าเปลี่ยนใหม่ให้นะคะ แล้วก็แบตเตอรี่ถ้ามันใกล้หมดหรือยังไงนะ เปลี่ยนใหม่ให้เลยนะคะ น้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่เช่นกันเลยนะคะอ่ะมาดูนะคะนี่น็อตเดิมไม่มีการขยับเดิมๆของโรงงานแบบนี้เลยนะคะโอ้โหสภาพโคตรสวยนะคะนี่รอบคันนะติดติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะจ๊ะมีรอยฝุ่นนะพี่นะ เพราะว่าสภาพเข้ามาใหม่เนาะนะสภาพเข้าใหม่นะจ๊ะน้องคันนี้นะคะ ยังไม่ทำความสะอาดได้ได้เลยนะคะอ่ะ ล้อแม็ก พี่จะได้ยางของปี ยี่สิบสอง นะคะ นี่ปี ยี่สิบสอง สัปดาห์ที่ สามสิบเอ็ด นะคะ นี่นะคะ ยังอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะ พี่นะซื้อไปใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะจ๊ะ รอบคันนะ ไม่มีบุบไม่มีช้ำนะคะ เดิมๆของโรงงานเลยนะจ๊ะ พี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหาน้อง Yaris อยู่นะคะ รีบติดต่อทักหาฟ้าด่วนๆเลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หรือจะ add ไลน์มาคุยกับฟ้ากันก่อนได้นะคะ พี่ๆท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะไม่สะดวกเข้ามาหาฟ้านะ เรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นเอกสารถึงบ้าน แล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ถึงบ้านเช่นกันเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะไม่ต้องห่วงนะคะ อยู่ใต้เหนือออกตกนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพออกรถได้ทั่วไทยนะคะ ขอแค่อยู่ในประเทศไทยออกได้ง่ายเลยทีเดียวเชียวนะคะอ่าสุดท้ายนี้หากฟ้าพูดผิดประการใด หรือให้ข้อมูลไม่ตรงนะฟ้าขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามฟ้าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของฟ้านะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ